มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แคดดี้สนามกอล์ฟสตาร์โด ตกงาน 300 ชีวิต เคว้ง สืบเนื่องมาจากกองบิน 41 ในนามของกองทัพอากาศนะคะ เจ้าของพื้นที่สนามกอล์ฟพิมานทิพย์สตาร์โดม อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ได้ขึ้นป้ายประกาศแจ้งเจ้าของผู้รับสัมปทานบริหารสนามกอล์ฟ คู่สัญญาเช่าพื้นที่ให้ยุติกิจการและขอให้ออกจากพื้นที่ภายในวันที่ 31 กรกฎาคม 63 โดยมีข้อความว่ากองบิน 41 แจ้งยุติกิจการและขอให้ออกจากพื้นที่ตามที่ทางกองบิน 41 นั้นได้อนุญาตให้บริษัทเดอะสตาร์โดมจำกัด ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของกองบิน 41 แล้วก็สัญญาอนุญาต ได้สิ้นสุดลงแล้วเมื่อ 30 เมษายน 2563 นั้น ล่าสุดนะคะ ได้สิ้นสุดระยะเวลาที่ทางกองบิน 41 ได้อนุโลมในการใช้ประโยชน์ในพื้นที่แล้ว กองบิน 41 ขอแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันว่าการให้บริการสนามฝึกซ้อมกอล์ฟในนามของเดอะสตาร์โดมและสนามฝึกซ้อมกอล์ฟพิมานทิพย์จะสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการในวันที่ 31 กรกฎาคม 2563 นี้ และกองบิน 41 นั้นจะปิดพื้นที่อย่างไม่มีกำหนดตั้งแต่ 1 สิงหาคม 2563 เป็นต้นไปค่ะ กองบิน 41 สงวนสิทธิ์ไม่มีความเกี่ยวข้องกับการดำเนินการหรือว่าสิทธิประโยชน์ใดๆระหว่างผู้ประกอบการ พนักงาน ลูกจ้างหรือว่าลูกค้าที่มีต่อ เดอะสตาร์โดม และสนามฝึกซ้อมกอล์ฟพิมานทิพย์ทั้งสิ้นนะคะ จึงแจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน ต่อมานะคะ ดร.พันนิพาได้นำคณะผู้บริหารพร้อมด้วยพนักงานและก็ผู้เกี่ยวข้อง รวมทั้งแคดดี้กว่า 300 ชีวิตเข้ากราบสักการะศาลพระภูมิภายในสนามกอล์ฟนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนพากันเดินออกจากพื้นที่นอกประตูสนามกอล์ฟค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ